สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับดาวอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง 5665 mi ค่ะ วันนี้นะคะดาวก็จะมาสอนวิธีการยกเลิกการเชื่อมต่อกิจกรรมภายนอก Facebook กันนะคะ ซึ่งเพื่อนๆนะคะ บางทีเราอาจจะเล่น Facebook นะคะ แล้วก็ดันเผลอไปล็อกอินเข้าสู่เว็บไซต์ใดเว็บไซต์หนึ่งนะคะ แล้วก็ทำการลืมนะคะ ลืมล็อกเอาท์ออกมานะคะ ซึ่งบางทีเราอาจจะเผลอกดเข้าไปเชื่อมต่อกับเว็บไซต์ที่มิจฉาชีพทำขึ้นนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเผลอกดเข้าไปแล้วนี่นะคะ ก็มีโอกาสที่จะเสี่ยงโดนมิจฉาชีพนะคะล้วงข้อมูลของเราไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเช็คนะคะว่าเรากำลังเข้าสู่ระบบเว็บไซต์ใดอยู่บ้างนะคะ แล้วก็จะมาทำการยกเลิกการเชื่อมต่อนะคะ เพื่อป้องกันการโดนแฮ็กข้อมูลต่างๆนะคะ วิธีการนะคะจะทำยังไงเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Facebook ค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้มองไปที่มุมบนด้านขวานะคะ จะเจอกับขีด 3 ขีดค่ะ ติ๊กเข้าไปได้เลยค่ะ เลื่อนลงมานะคะ จะเจอกับคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวค่ะ ติ๊กเข้าไปได้เลยค่ะ แล้วก็ติ๊กเข้าไปที่คำว่าการตั้งค่าค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้เลื่อนลงมานะคะ หาคำว่ากิจกรรมภายนอก Facebook นะคะ ก็เจอแล้วนะคะ ก็ติ๊กเข้าไปได้เลยค่ะ และนี่นะคะก็คือรายการแอปต่างๆที่เราเผลอเข้าไปล็อกอินไว้นะคะ ซึ่งจะมีแอปอะไรนั้นบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะกดเข้าไปดูที่คำว่าดูและจัดการกิจกรรมนะคะ ก็ให้กดเข้าไปได้เลยค่ะ ระบบนะคะก็จะให้เราใส่รหัสผ่าน Facebook ของเรานั่นเองนะคะ เพื่อนๆก็ทำการใส่รหัสผ่าน Facebook ของเพื่อนๆเข้าไปได้เลยนะคะ ในที่นี้เราก็จะใส่ของดาวนะคะ แล้วกดส่งนะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะมาเช็คนะคะว่าตอนนี้นะคะเราได้เข้าสู่แอปพลิเคชันใดไว้บ้างนะคะ ถ้าเป็นของดาวก็จะมี Canva วงในนะคะ WinZip นะคะ ก็จะมีหลายแอปพลิเคชันมากเลยนะคะ ที่ดาวกำลังใช้งานอยู่ตอนนี้นะคะ เราบางทีก็มีแอปที่เราไม่รู้จักด้วยนะคะ ก็เยอะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ในเมื่อเราเข้ามาเช็คดูแล้วเว็บไหนที่ไม่น่าไว้ใจนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะทำการกดลบไปได้เลยนะคะ อย่างเช่นเว็บนี้นะคะของเราก็จะกดปิดไปเลยนะคะ ก็มีหลายเว็บมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆที่ดาวมองแล้วดาวรู้สึกว่าดาวไม่คุ้นเลยอะค่ะ ก็ทำการปิดไปนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่อยากจะยกเลิกการเชื่อมต่อทั้งหมดนะคะ ก็ให้เพื่อนๆทำการกดไปที่คำว่า ล้างประวัติได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเขาก็จะออกจากระบบทุกระบบนะคะ อย่างเช่นถ้าเป็น TikTok นะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้าสู่ระบบใหม่นะคะ ก็วิธีนี้ถ้าเกิดว่ามันเยอะเกินไปอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะทำการล้างประวัติไปก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเชื่อมต่อใหม่นะคะ ดูสิเพื่อนๆของเราก็มีแบบเยอะมากๆเลยนะคะ ที่เราเผลอเข้าไปใช้งานนะคะ แล้วก็ไม่ได้กด log out ออกมานะคะ ตัวนี้นะคะก็มีโอกาสเสี่ยงมากๆเลยนะคะ ที่อาจจะมีเว็บไซต์ของมิจฉาชีพนะคะ ที่แฝงเข้ามาอยู่นั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้ดาวก็รู้สึกว่า Facebook ของดาวก็ไม่น่าไว้ใจเท่าไหร่นะคะ ดาวก็จะทำการล้างประวัติทั้งหมดเลยนะคะ ดาวก็จะทำการกดไปที่คำว่าล้างประวัตินะคะ ก็กดไปนะคะ แล้วก็กดล้างประวัติอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ทำการล้างประวัติกิจกรรมภายนอก Facebook เสร็จแล้วนะคะ ก็ในที่นี้นะคะเพื่อนๆก็อาจจะเข้ามาเช็คดูนะคะ หรือว่าทำการปิดไปได้เลยนะคะเนี่ยค่ะ ตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะกดยกเลิกการเชื่อมต่อกิจกรรมในอนาคตได้นะคะ หรือว่ากดเข้ามาเช็คดูแล้วก็กดล้างประวัตินะคะ อันไหนที่เพื่อนๆรู้สึกว่ามันไม่น่าจะปลอดภัยสักเท่าไหร่นะคะ ก็ให้ทำการล้างออกไปเลยนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการยกเลิกการเชื่อมต่อกิจกรรมภายนอก Facebook นะคะ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยค่ะสำหรับวันนี้เราก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ดาวด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ